ก็แค่รู้สึกว่าเขาดูรังเกียจเราจังเขาดูรังเกียจเราจัง
โรคท้าวแสนปม
ก็มีบางทีเวลาเราเราไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่เพื่อนอ่ะเขาอะไม่ให้เราเข้าบ้านเขาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยยืนรออยู่หน้าบ้านเลยไม่ต้องเข้ามาก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเจอคลิปของคุณอีฟผ่านตามานะคะเพราะคุณอีฟได้ทำคลิปลงช่องทาง TikTok นะคะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโรคหนึ่งที่เป็นโรคทางพันธุกรรมที่ก็เรียกว่าไม่ได้เจอได้ง่ายๆนะคะก็คือโรคท้าวแสนปมตัวคุณอีฟเป็นโรคนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นโรคท้าวแสนปมหรือว่าเรียกว่า เอ็น เอฟ ถ้าเกิดตามภาษาแพทย์นะคะก็คือมาจากคุณแม่โรคเนี่ยมันเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ชนิดหนึ่งที่ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกพ่อสู่ลูกได้เออเปอร์เซ็นต์ที่ลูกจะเป็นก็ห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ แต่และหลายๆคนที่เคยเห็นผ่านตามาโรคเนี้ยมันจะเป็นโรคที่มีอาการทางร่างกายจะมีเหมือนตุ่ม
ใช่ค่ะตุ่มขึ้น
ขึ้นแต่คุณอีฟไม่มีเลยนะคะ
โรคนี้มันก็จะมีหลายแบบอะค่ะมีมีทั้งตุ่มขึ้นเยอะตุ่มขึ้นน้อยหรือว่าจะเป็นแค่ปานสีน้ำตาล
บานแบบนี้คุณหมอก็จะวินิจฉัยว่าเป็นแล้ว
ใช่ ใช่ก็คือถ้าเกิดเป็นปานอย่างเงี้ยมากกว่าหกจุดขึ้นไปอาจจะเป็นโรคนี้ได้ก็ต้องไปวินิจฉัยดูอีกทีนึง
อืม คนที่เป็นหนักๆเนี่ยที่นิ้งเคยเห็นตามข่าวเนี่ยก็คือจะขึ้นเป็นตุ่มผุพองขึ้นมาเหมือนพองขึ้นเต็มตัวเต็มหน้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณอีฟนี่มีสิทธิ์จะเป็นแบบนั้นไหมคะ
ส่วนใหญ่โรคนี้ค่ะมันจะขึ้นตามอายุมันก็ยังบอกไม่ได้ว่าอีฟจะเป็นไหมอนาคตอีฟจะเป็นก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นน้อยหรือว่าเป็นเยอะมันก็ยังระบุไม่ได้เพราะว่ามันต้องดูตามอายุจริงๆที่มากขึ้นนะคะ
ก็คือจากเด็กไปจนถึงอายุวัยช่วงวัยรุ่น สิบ สิบห้า ขวบเนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่าลูกเราเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ลูกเราอาจจะได้พันธุกรรมมาทางกรรมพันธุ์จากสายใดสายหนึ่งที่เป็นเครือญาติในอดีตอาจจะมาโผล่ที่ลูกเราก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เฉลี่ยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีคนเป็นโรคนี้เยอะไหมคะ
อืมจากการที่เขาวิจัยมานะคะก็ สองพันห้าร้อย คนถึง ห้าพัน คนนะคะจะเป็นจะมีคนเป็นโรคนี้คนหนึ่งก็
จริงๆก็ถือว่าก็เยอะนะก็ถือว่าเยอะนะ
ถือว่าเยอะเยอะเยอะค่ะ คือประเทศไทยมีคนที่เป็นโรคเนี่ยเยอะ
โรคนี้เนี่ยมันมีวิธีการรักษาไหมคะ
อืมไม่มีไม่มีไม่มีวิธีการรักษาให้หายแต่ว่าสามารถทุเลาได้อย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าตุ่มตุ่มอันไหนขึ้นในจุดสำคัญก็สามารถให้คุณหมอตัดทิ้งได้
ค่ะ อ่า
แต่ว่าก็มีโอกาสขึ้นมาอีก
เหมือนได้ยินคนโบราณเขาจะพูดว่าแบบว่าเอ้ยเป็นโรคนี้ห้ามกินอย่างงู้นอย่างนี้หรือกินอันนี้จะทำให้ตุ่มเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยพอดีนิ้งก็แบบได้ยินมาอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงไหมคะเรื่องจริงมีผลไหม
<chuckles> ค่ะ อันเนี้ ยอันอันนี้ถ้าเกิดจากประสบการณ์นะคะเรื่องเรื่องกินไม่น่ามีผลเพราะว่ามันเกิดจากโครโมโซมค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับโรคเออมันไม่ได้เกี่ยวกับโรคของอาหารการกินมันเกี่ยวกับโครโมโซมข้างในของเราเลยพูดอาหารการกินอาจจะทำให้เราแบบเออไม่ไม่ไม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ยให้แบบสุขภาพดีมากกว่า
ค่ะ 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 เออก็เหมือนคนทั่วไปดีกว่าแต่แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรคนี้เนาะก็
ใช่เหมือนคนทั่วไปมากกว่า ใช่ถ้าแบบแบบอย่างกับเมื่อก่อนแม่อีบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดกินของมันๆเดี๋ยวตุ่มขึ้นเยอะซึ่งซึ่งมันไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นประสาทข้างในของเรา
ค่ะ ไม่เกี่ยวกับอาหารมัน
ใช่ไม่เกี่ยวกับอาหารมันใช่ใช่แล้วก็กินต่อ <chuckles> ใช่แล้วก็กินต่ออย่างอีฟกินของทอดเยอะมากอะไรเงี้ยก็ไม่ก็ไม่เห็นขึ้นตุ่มเลยอะไรเงี้ย
<laughs> กินมันจะทำให้เราทอดมาก ทำให้เราอ้วนอย่างเดียว อ๋อ ในครอบครัวคุณอีฟเนี่ยมีใครเป็นบ้างอะคะ
ก็มีแม่ค่ะมีแม่เป็นใช่ไหมคะแล้วก็มีพี่ชายสองคนเป็นแล้วก็มีอีฟเป็นเพราะว่าแม่มีลูกสามคนก็เป็นสามคนเลย
โรคนี้ไม่ไม่มีการติดต่อผ่านกันใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมเท่านั้น
แล้วสี่คนที่เป็นเนี่ยอาการเท่ากันไหมคะ
ถ้าเกิดเรื่องของตุ่มอะค่ะ มีแม่จะเป็นเยอะสุดใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ชายสองคนก็ก็เป็นอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าแม่ แต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่งสี่สิบกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะขึ้นตามอายุก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะขึ้นเยอะกว่านี้ไหม
อ๋อ แต่ว่าในช่วงชีวิตหลักๆของเราอาจจะตั้งแต่เด็กจนถึง สี่สิบ ห้าสิบ อาจจะมีแค่ปานก็ได้ และตุ่มมาทีหลัง
ใช่ค่ะ ใช่
หรือตุ่มอาจจะมาช่วง ยี่สิบสามสิบก็ได
วัยรุ่นอ่าใช่ได้ใช่ได้ค่ะ
้ นะอาการพัฒนาเร็วช้าไม่เท่ากัน
ใช่
แล้วตอนคุณแม่เป็นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือคุณแม่เป็นตั้งแต่เด็กๆสาวๆเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ แม่บอกว่าตุ่มขึ้นตั้งแต่อายุสักสิบแปดสิบเก้าอะค่ะ
นอกจากนั้นมันมีอาการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ นอกจากตุ่มที่ขึ้นเนี่ย
ถ้าเกิดสำหรับคุณแม่คือมีแค่ตุ่มอย่างเดียวเลยค่ะ ตุ่มมันขึ้นแบบค่อยๆขึ้นไม่คันเพราะว่าไอ้ตุ่มพวกเนี้ยมันจะเหมือนผิวหนังของเราอะค่ะ
ไม่คันไม่แดงไม่หนอง
แต่ว่าแค่ผิวหนังของเรามันปูดขึ้นมา
เหมือนเนื้องอก
ใช่ใช่เหมือนเนื้องอกประมาณนี้ แต่ว่าข้างในมันก็ไม่ได้มีน้ำมันก็เป็นเนื้อเลือดเลือดเนื้อของเราปกติเลย
เป็นนิ่มๆของเราอย่างนี้แค่มันปุดเหมือนโดนยุงกัด
เป็นนิ่มๆใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้น
แต่บวมกว่าปกติ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วมีเยอะ
ใช่แล้วก็มีขึ้นเต็มตัวประมาณเนี้ยค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันยังไม่มีทางรักษา
ใช่ไม่มีทางรักษา
บรรเทาก็ไม่ได้
สมมุติว่าตุ่มมันขึ้นในส่วนที่สำคัญนะคะคุณหมอเขาตัดให้ได้ ก็คือแบบผ่าตัดตัดออกได้ แต่ว่าไอ้ตุ่มเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกใช่ มันเหมือนเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นเซลล์ของมันที่แบบ
อ๋อ เหมือนส่วนหนึ่งของร่างกายเราที่มันจะงอกกลับขึ้นมา
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ก็คือไม่ได้มีอาการที่เป็นอันตรายต่อชีวิต
ถ้าเกิดมันขึ้นในส่วนสำคัญ เช่นอวัยวะภายในอะค่ะ ขึ้นตามตับไตไส้พุงแล้วมันอยู่ในส่วนสำคัญแล้วหรือว่าอาจจะเป็นก้อนเนื้อมะเร็งอะมันก็ต้องรักษาตามอาการไปเลย
คือนอกจากมันขึ้นตรงผิวหนังเราได้แล้วมันไปขึ้นข้างในเราได้ด้วย
ใช่ใช่มันมันสามารถไปขึ้นข้างในเส้นประสาทของเราได้ด้วยค่ะ
โอ้
ใช่อันนั้นก็ต้องมารักษากับคุณหมออีกทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วในครอบครัวคุณอีฟมีใครที่เป็นถึงขั้นที่ต้องได้รับการรักษาเพิ่มเติมไหมคะ
มีค่ะพี่ชายเป็นเนื้องอกตรงเส้นประสาทตรงต้นขาค่ะ แล้วก็ดันเป็นก้อนเนื้อมะเร็ง
คือตุ่มจากโรคท้าวแสนปมสามารถพัฒนาเป็นโรคมะเร็งได้ก็อันตรายเหมือนกันต้องตรวจเรื่อยๆ
ใช่ค่ะใช่ อันตรายเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ คือคนเป็นโรคเนี่ยแนะนำให้ตรวจติดตามกับคุณหมอ ปีละครั้งก็ยังดีค่ะ เพราะว่าเผื่อมันไปขึ้นข้างในในส่วนสำคัญแล้วเราไม่รู้ แล้วพอสมมติมันพัฒนากลายเป็นมะเร็งเนื้อเนื้อร้ายแบบระยะสี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะรักษาไม่ทันค่ะ
แล้วของคุณพี่ชายเนี่ยมีอาการเริ่มแรกยังไงบ้างล่ะคะถึงรู้ว่าเป็นมะเร็ง
ก็ อ๋อก็คือเขาเขาบอกว่าเขาชาต้นขาเหมือนไฟช็อตที่ต้นขาค่ะแบบเวลาเดินก็ปวดก็เลยลองไปหาคุณหมอดูไป
อืม
เอ็ม อาร์ ไอ ก็พบว่าอ๋อมีก้อนเนื้อท้าวแสนปมก้อนใหญ่มากสิบเซนนะคะอยู่ที่
สิบเซนขนาดนี้
สิบเซนประมาณสิบเซนเลยใช่
ค่ะ
มันขึ้นที่ตรงเส้นประสาทต้นขา แต่ว่ามันอยู่ข้างในเราก็ไม่เห็นใช่ไหมแล้วก็ไป
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ ใช่แล้วคุณหมอเขาก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วก็พบว่าอ๋อเป็นมะเร็งระยะแรกๆค่ะที่ไม่ได้รุนแรงมาก
แต่สิบเซนมันใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใหญ่มากใหญ่แล้วแล้วมันขึ้นข้างในด้วยค่ะขึ้นข้างในข้างในต้นขาเลยค่ะ
อ๋อข้างในต้นขาอ๋อ ไม่รู้สึกใช่ไหม
ใช่แค่แค่รู้สึกว่ามันเหมือนไฟช็อตถ้าเกิดจะเห็นได้ต้องต้องไปเอ็กซเรย์ไป เอ็ม อาร์ ไอ อย่างเดียวเลยใช่
แล้วแล้วอากงอาม่าหรือว่าแบบว่าคุณปู่คุณย่าตายายคุณทวดอะไรอย่างนี้มีมีเป็นโรคนี้ไหมคะ
ไม่ไม่มีเขาเขาบอกว่าเขาเรียกว่ายีนผ่าเราอะค่ะไม่มีญาติเป็นไม่มีพ่อแม่เป็นไม่มีพี่น้องเป็นแต่ว่าเหมือนกรรมพันธุ์มันผ่าเราออกมาค่ะแล้วมันก็เออ
อาจจะเพิ่งมาโผล่ที่คุณแม่อย่างนี้เหรอคะ
ใช่เพิ่งมาโผล่ที่ที่แม่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแม่มีลูกก็ถ่ายทอดสู่ลูกได้อีก
กรรมพันธุ์พาเราแปลว่าเราไม่เป็นแต่ลูกเราอาจจะเป็นก็ได้
ใช่มีเพราะว่ามันมีกรณีที่พ่อแม่ไม่เป็นเลยนะแต่ว่าเขาออกลูกมาแล้วลูกลูกเป็นแล้วเขาก็ไม่เคยรู้จักโรคนี้มาก่อนเขาก็ตกใจ แล้วก็กลัวว่าเป็นห่วงลูกว่าทำไมลูกฉันถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่พอเป็นปุ๊บต่อยอดเลยจ้ะไปต่อได้เลย
ใช่ถ้าเกิดสมมติลูกเขามีลูกอีกน่ะ
เป็นแน่นะ
ก็สามารถเป็นอีกห้าสิบเออสมมติอีฟอีฟมีลูกออกมาใช่ไหมคะแล้วลูกอ่ะไม่เป็นแล้วลูกอีฟไปมีลูกอีกทีนึงอ่ะอันนั้นก็คือไม่เป็นแน่นอน
ครึ่งครึ่งเลย อา
อ่าไม่เป็น่แน่นอนใช่
คือลูกเราอาจจะมีสิทธิ์เป็นห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าลูกเราไม่เป็นปุ๊บ
เออแล้ว
หลานเราปลอดภัยแล้ว
ใช่หลานเราปลอดภัยแล้ว
แล้วอ่าอยากสอบถามถึงอาการของคุณแม่นิดนึงอะค่ะแล้วก็นิ้งได้รับทราบมาว่าคุณแม่เพิ่งเสียไปช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือเสียจากอาการของโรคท้าวแสนปมไหมคะ
เออไม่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 ได้เสียจากจากจากโรคนี้ค่ะเพราะว่าเขาติดเชื้อในกระแสเลือด
อ๋อ
ก็เลยเสียเพราะเพราะว่าเพราะว่าติดเชื้อกระแสเลือดใช่โรคอื่น
โรคอื่นอ่าแปลว่าตัวโรคนี้จริงๆจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีผลที่จะทำให้แบบเสียชีวิตอะไรขนาดนั้นแค่
ใช่ใช่ไม่เลยค่ะใช่
มีผลเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกใช่ไหม
ใช่หนูว่ารูปรูปลักษณ์ภายนอกก็ถ้าเกิดขึ้นข้างในก็อาจจะเป็นก้อนมะเร็งได้แล้วก็ขึ้นในส่วนสำคัญก็ต้องรักษา
อืม อ่า อย่างนี้ขอย้อนถามถึงแบบประสบการณ์นะคะ ได้ยินว่าเป็นจากคุณแม่ แล้วคุณแม่อาการจะหนักสุด
ค่ะ ค่ะ
หนักสุดก็คือ อ่า มีผลต่อรูปลักษณ์ภายนอก มีตุ่มขึ้นตามร่างกาย
ใช่หัวเราะข้างนอกใช่
ถ้าใครติดตามคุณอีฟใน TikTok ก็จะเห็นว่าคุณอีฟมีลงคลิปกับคุณแม
แม่ใช่ใช่
่ ใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าอาการแบบประมาณนี้ แล้วก็หลายๆคนที่เคยออกข่าวเนาะที่ดังๆก็จะเป็นประมาณนี้กันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่
คุณแม่อาการเป็นขนาดนี้มาตั้งแต่สมัยคุณอีฟเด็กๆเลยหรือเปล่าคะสาวๆ หรือว่า
ตื่นมาไม่ใช่ที่ตื่น
พัฒนามาเรื่อยๆ
ค่ะเกิดมาเกิดมาก็เห็นว่าแม่เป็นอย่างนี้แล้วก็คือเป็นเป็นตุ่มๆแล้วใช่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 เป็นเต็มตัวแต่ว่าถือว่าแม่เป็นน้อยกว่าคนที่เราไป
เป็นเป็นเต็มตัวตามร่างกายแล้ว
search หาในเน็ตนะ
อ่ะใช่ใช่นิ้งก็รู้สึกเหมือนกัน
เออใช่แต่ว่าก็สังเกตได้ได้ว่าเขามีตุ่มขึ้นเออ
เราก็เลยชิน
ใช่แต่ถามว่าเราชินไหมเราชินเพราะว่าเราเห็นแม่มาตั้งแต่เด็กเราก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันก็เป็นเนื้อปกติอะแต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นมาเห็นเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าคนนี้เขาเป็นโรคอะไร
อืม คุณแม่ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับโรคท้าวแสนปมมาตั้งแต่เด็กๆเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเด็กๆเขาไม่ได้เป็นค่ะเพราะผิวเกลี้ยงๆปกติแต่ว่าแต่ว่าเริ่มมาเป็นตอนสิบแปดสิบเก้าใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นพึบทีเดียวนะ
เกลี้ยงๆ อืม ค่อยๆขึ้น
มันค่อยๆขึ้นทีละเม็ดสองเม็ดสามเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคุณแม่ได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าอาการของโรคนี้มันมีผลกระทบต่อชีวิตการทำงานของคุณแม่ยังไงบ้าง
อืมพอดีว่าแม่ก็ก็ทำงานที่บ้านเป็นแม่บ้านเมื่อก่อนที่บ้านทำโรงพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้พบปะใครอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่พ่อ
มีผลกระทบมาก อ่า อ๋อค่ะ อืมอืมก็เจอแต่ครอบครัว อ่า
ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่พ่อก็ออกจากเป็นคนออกไปส่งของอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เจอใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็โอเค อ๋อ ก็คือเราไม่เคยนึกสงสัยเลยว่าทำไมร่างกายแม่เราไม่เหมือนคนอื่น
แม่เขาบอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นโรคอะไรอะค่ะแบบแบบเออพอพอเรารู้เรื่องเขาก็บอกว่าเนี่ยหม่าม้าเป็นโรคท้าวแสนปมนะแล้วอีกหน่อยถ้าเกิดอีฟโตขึ้นอีฟอาจจะมีโอกาสเป็น
อ่า ตอนที่คุณแม่บอกเนี่ย ตั้งแต่เด็กคือแบบเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ห้าขวบหกขวบก็รู้แล้วอะค่ะว่าแบบอ๋อแม่แม่เป็นโรคนี้แล้วโตขึ้นเราก็มีโอกาสที่จะเป็น
แล้ว แล้วเคยตอนนั้นกลัวไหมคะ
ตอนเด็กๆอะไม่กลัวเพราะว่าเพราะว่าเราเพราะเราโลกสวยอยู่เราไม่ได้เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าการออกไปใช้ชีวิตในสังคมอะมันเออมันเออเออมันจะจัดเล่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนตอนเด็กๆก็ไม่คิดอะไรเพราะว่าอ้าวขนาดขนาดมาม่าอยู่มาได้ทำไมเราอยู่ไม่ได้
ไม่กลัวเลย โลกสวย ภายนอกจะจัดเรายังไง อืม
แต่พอเริ่มเป็นวัยรุ่นอะเราเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็แบบ เออเริ่มเริ่มมีความรักสวยรักงามแล้วก็มีกลัวที่จะเป็นเหมือนกันก็คอยสังเกตตัวเองเรื่อยๆเลยค่ะเพราะแบบเอ๊ะตุ่มขึ้นหรือยังนะเรามีตุ่มหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจนวันเนี้ยก็ยังสังเกตตัวเองอยู่ว่ามีหรือยังแต่ก็ยังไม่มีค่ะก็มีแต่ปานอย่างเดียวเลย
อืม อืม ด้วยความที่เราเราอยู่กับโรคนี้มานานด้วยความที่คุณแม่เป็นเนาะ
ใช่ ค่ะ
เราก็เลยอาจจะมีการแบบเหมือนเตรียมพร้อมตัวเองทางด้านจิตใจเรื่อยๆมันก็เลยอาจจะไม่ได้ shocking มากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วประสบการณ์จากโลกภายนอกอะค่ะที่เริ่มเข้าใจว่าโรคนี้มันทำให้สังคมอะปฏิบัติต่อเราไม่เหมือนคนอื่นอะเริ่มรู้สึกตั้งแต่ช่วงไหนแล้วความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
ใช่ด้วย ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม ก็ ก็เวลาไปโรงเรียนแล้วแม่ไปประชุมผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสายตาของผู้ปกครองบางคนคุณครูบางคนมองแม่เราแปลกๆก็มีบางทีเวลาเราเราไปบ้านเพื่อนคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วพ่อแม่เพื่อนอ่ะเขาอะไม่ให้เราเข้าบ้านเขาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยยืนรออยู่หน้าบ้านเลยไม่ต้องเข้ามาก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาหรือไม่เขาอาจจะแบบว่าคิดว่าเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นั้น ใช่ใช่ก็ ก็อาจจะด้วยเพราะว่าเออบางคนเขายังไม่มีความรู้มากพอว่าโรคนี้คือโรคอะไรแล้วก็ไม่ใช่โรคติดต่อ
อ่า ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าแบบเออนิ้งถ้าแบบไม่ได้มาแบบว่าศึกษาเรื่องนี้เต็มๆอันนี้ก็คงก็ยังกลัวว่าเอ้ยมันจะเป็นโรคติดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ใช่ อ่าใช่เข้าใจเลยค่ะ
ถ้าเกิดเราให้ความรู้ว่าเออให้กับคนหลายๆคนมีความรู้เรื่องเรื่องราวเรื่องโรคนี้มากขึ้นก็จะได้ไม่รังเกียจไม่รังเกียจนะคะคนที่เป็นโรคนี้ซึ่งจริงๆก็เป็นหลายๆสิ่งที่คุณนี้กำลังพยายามทำอยู่ในช่องทาง TikTok
ใช่ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่เลย
เนาะซึ่งดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ามีเหตุการณ์อะไรอื่นไหมคะที่แบบว่ารู้สึกว่ามันทำให้โรคโรคนี้ที่คุณแม่เป็นเนี่ยมันทำให้แบบคุณแม่ใช้ชีวิตยากขึ้นหรือมันทำให้เราครอบครัวเราแบบเหมือนอยู่ลำบากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆมันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ถึงกับทำให้ครอบครัวเราแบบอยู่ลำบากขนาดนั้นนะคะก็แค่รู้สึกว่าเขาดูรังเกียจเราจังอะไรประมาณเนี้ยอย่างเช่นตอนนั้นแม่ไปเที่ยวไหนสักที่หนึ่งแล้วต้องเกาะเสารถรถทัวร์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะตอนแรกเหมือนมีคนมาจับเสาอะแล้วพอแม่ไปจับบ้างอะเขาก็รีบชักมือออกอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่ว่าแม่เขาไม่ได้รู้สึกอะไร
ค่ะ อืม คุณแม่อาจจะแบบรับได้แล้วว่าเออคนเราแต่ละคนเขาแบบ
เออไม่ได้ ใช่ใช่พอเหมือนเขารับแล้วเออไม่เหมือนกันใช่ใช่ไม่เหมือนกัน
มีความรู้เรื่องนี้ไม่เหมือนกันอาจจะนึกว่ามันเดี๋ยวติดกันอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เมื่อก่อนนะก็ไม่เข้าใจหรอกก็รู้สึกว่าแบบทำไมต้องแบบทำขนาดนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอโตมาก็รู้ว่าอ๋อเขาเขาไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากพอถ้าเป็นเราเราไม่ได้รู้จักโรคเนี้ยเราก็อาจจะกลัวเหมือนกันว่าแบบอ้าวเป็นโรคติดต่อหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ คุณนิฟเคยคิดไหมคะว่าแบบโอ้ทำไมต้องเป็นครอบครัวเราที่ที่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็ใช้ชีวิตมาปกติไม่ได้แบบไม่ได้แบบมีความรู้สึกว่าเราแตกต่างจากคนอื่นนะคะ
ค่ะ อืม
คือประเด็นคืออยากอยากให้คนเป็นโรคเนี่ยรู้สึกว่าเราก็คือคนปกติที่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้โดยที่แบบไม่ต้องอายว่าเอ้ยฉันไม่สวยฉันผิวไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งจริงๆคนเป็นโรคเนี่ยคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าคนที่ไม่เป็นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาดำเนินชีวิตปกติไปเที่ยวไปกินไปทำอะไรได้เหมือนคนปกติเลยโดยที่ไม่ต้องแคร์สายตาคนอื่นว่าเขาจะมองเรายังไง
เพราะอาการอย่างอื่นมันแทบไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะก็คืออย่างอย่างเดียวที่อาจจะกระทบจิตใจคนเป็นโรคนี้ก็คือเป็นโรคของความสวยงาม
ตอนนี้ก็คือคุณอีฟเนี่ยเหมือนได้ยินว่ามีลูกหลายหลายคนติดตามคุณอีฟทาง TikTok จะเห็นคุณอีฟลงคลิปกับลูกด้วยน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีลูกค่ะ
คุณอีฟเล่าว่าโรคเนี้ยมันก็มีโอกาสถ่ายทอดไปถึงลูก ห้าสิบ ห้าสิบ
ใช่ได้
แล้วคุณอีฟมีการวางแผนยังไงบ้างคะกับการดูแลลูกที่ว่าเกิดวันนึงน้องเป็นขึ้นมาเนี่ยหรือวิธีการสังเกตสำหรับคุณแม่หลายๆคนที่อาจจะกำลังกังวลว่า
อา ค่ะ
อุ้ยโรคนี้มันผ่าพันธุกรรมเรียกว่าผ่าเลยนะคะ
ค่ะเราค่ะเรา
ผ่าเรา มันผ่าเรามาได้
ค่ะ
คือเราไม่เป็นครอบประวัติครอบครัวเราไม่เป็นแต่ถ้าเกิดลูกเราเป็นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
คุณอีฟมีแผนการรับมือการเตรียมตัวยังไงกับคนที่มีประสบการณ์เป็นลูกของคนที่เป็นมาแล้ว
เออ ค่ะก็คือเอาเอาสังเกตง่ายๆก่อนว่าลูกเราเป็นไหมนะคะก็คือสังเกตว่าผิวของลูกเราอ่ะมีปานสีน้ำตาลมากกว่าหกจุดขึ้นไปหรือเปล่าเป็นปานสีน้ำตาลเหมือนกาแฟใส่นมอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนที่เขายังเป็นทารกอยู่อะค่ะเขาอาจจะยังสังเกตไม่ได้เพราะว่าเม็ดสีผิวเขายังไม่ได้แบบเออยังแบบไม่นิ่งต้องมาสังเกตตอนสักหนึ่งขวบถึงสองขวบขึ้นไปอย่างกับลูกอีฟอะค่ะตอนตอนที่เขาเป็นทารกอะค่ะก็จะไม่ค่อยเห็นปานก็จะเห็นแค่จุดเดียวที่ชัดก็คิดว่า
ค่ะ ไม่นิ่ง เกลี้ยงค่ะ ซึ่งก็ปกติเด็กทั่วไปก็มีปานอยู่แล้ว
ใช่ก็คือว่าปกติเออแต่ว่าพอเขาสักหนึ่งขวบขึ้นไปอะค่ะก็เริ่มเห็นว่าอ๋อปานเยอะขึ้นปานเหมือนเราเลยที่เราเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พาเขาไปหาหมอให้ตรวจให้ชัวร์ว่าเป็นไหมคือหมอเขาดูแค่ผิวอะค่ะก็รู้แล้วว่าโอเคเป็น
อืม รู้เลย เขารู้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เขารู้แล้วแล้วมันก็มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคนี้ด้วยเออแล้วก็มีปานสีน้ำตาลมากกว่าหกจุดขึ้นไปด้วยก็คือเป็นแน่ๆใช่มีประมาณหกจุดค่ะใช่
อืม ก็คือตอนนี้น้องมีปานมากกว่าหกจุดแล้วใช่ไหมคะ อืม
เลยแล้วก็ถามว่าจะมีวิธีการเลี้ยงเขายังไงอะคะก็ตอนนี้ก็คิดไว้ว่าก็คงพาเขาไปตรวจติดตามเรื่อยๆให้เขารู้ให้เขาซึมซับว่าโอเคเขาเป็นโรคนี้นะเขาเป็นโรคประจำตัวนี้อยู่นะคือโรคนี้นะคะแล้วก็อาจจะค่อยๆซึมซับให้เขารู้ว่าการที่เป็นโรคเนี่ยเออมันก็ไม่ใช่เรื่องรุนแรงหรือร้ายแรงอะไรนะแล้วก็อย่าเพิ่งคิดมากไปก่อนว่าเราจะเป็นเยอะเป็นน้อยก็ก็มันก็ต้องให้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆให้เขาซึมซับไปเรื่อยๆใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะแล้วก็บอกเขาว่าไม่ว่าจะยังไงอะยังไงพ่อแม่ก็อยู่กับหนูเสมอค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเขามีความกังวลเกี่ยวกับโรคอะค่ะอาจจะพาเขาไปหาจิตแพทย์เด็กด้วยค่ะเพราะว่าเออจิตแพทย์เด็กเขาอาจจะมีวิธีการพูดได้ดีกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีพ่อแม่บางคนนะคะที่ลูกเป็นนะคะแล้วก็แต่แต่ลูกเขาอายุแบบสิบสอง
อยู่กับมัน ปรับตัวไปกับมันใช่ไหม อืม ค่ะ
สิบสามแล้วแต่ว่าพ่อแม่เขาอะยังไม่บอกลูกเลยว่าว่าลูกเป็นโรคอะไรเพราะว่าเขาไม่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 รู้ว่าจะบอกลูกยังไงมีวิธียังไงลูกจะรับได้ไหมเพราะว่าลูกค่อนข้างโตแล้วสิบสอง
อืม อ่า จะพูดยังไง
สิบสามแล้วอะค่ะก็ก็ก็มีแนะนำว่าเออหรือไม่หรือไม่ลองพาลูกไปหาจิตแพทย์เด็กไหมเขาอาจจะมีวิธีการคุยที่ดีกว่าเรา
ค่ะ แต่กับคุณอีฟนี่ก็คือพูดกับลูกตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ ก็ใช่ค่ะ
เลือกที่จะบอกเขา
ก็ตอน
ทุกๆ process ตอนนี้
ตอนนี้เขาเขาเพิ่งสองขวบครึ่ง
ค่ะ
ใช่ก็อาจจะให้เขารู้เรื่องกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อ่าโตกว่านี้นิดนึงก็คือแต่กะแผนแผนไว้ว่าแบบเนื่องจากเราก็มีความรู้เรื่องโรคนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยจะอธิบายถึงโรคนี้ให้น้องฟังไปด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะปรึกษามีการปรึกษาจิตแพทย์เพิ่มเติมด้วยว่าวิธีการคุยกับเด็กอะควรจะแบบ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ บอกยังไง
คุยในวัดเวไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะจริงๆนิ้งคิดว่าก็นิ้งก็เห็นด้วยว่าเป็นวิธีการที่ดีเพราะไม่งั้นแบบมารู้ตอนโตนิ้งว่ามันทำใจยากกว่าตอนเด็กๆเนาะเราปูมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะก็ อืม ใช่ใช่คือ ควรบอกเขาตั้งแต่เด็กดีกว่ามาบอกเขาตอนโตเขาอาจจะรับไม่ได้เนี่ยค่ะ
อ่าอย่างนั้นพ่อแม่คนไหนที่ดูอยู่ก็ลองอาจจะฟังไว้เป็นแนวทางนะคะเกิด
ค่ะ
สมมุติตอนนี้ลูกสองขวบสามขวบเริ่มเห็นอาการมาแล้วมีปานขึ้นสี่ห้าจุดตรวจพบเจอแล้ว
ใช่ ค่ะ
ก็อาจจะลองคิดเริ่มปรึกษาจิตแพทย์
อืม
เรื่องการให้น้องรับรู้แล้วก็ปรับตัวกับโรคนี้ไปพร้อมๆกับครอบครัว
ใช่ ใช่
ค่ะแล้วก็เห็นอ่ะคุณอีฟเนี่ยทำคลิปใน TikTok นะคะแบบว่าให้ความรู้
ค่ะ
อ่าทั้งทั้งกับคุณแม่ที่หลายๆคนอาจจะเริ่มสังเกตว่าเฮ้ยลูกมีปานแล้วก็เริ่มวิตกไปว่าลูกจะเป็นหรือเปล่าก็เลยสอนวิธีสังเกต
ค่ะ ใช่เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเหมือนอาจจะมีคลิปแบบให้กำลังใจหรือว่าแบบว่าสิ่งที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยในการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายของคุณอีฟคืออะไรอะคะ
อยากให้คนภายนอกรู้จักโรคนี้มากขึ้นว่าโรคนี้คือโรคอะไร แล้วก็ปฏิบัติกับเขาแบบคนธรรมดาทั่วไปได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้กำลังใจคนที่คนคนที่เป็นโรคนี้ค่ะว่าสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้นะ ไม่ต้องแบบหมดความมั่นใจไป เพราะว่าเราก็คือคนปกติคนหนึ่งเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้อ่าคนที่อ่าเจอคนที่เป็นโรคนี้
ค่ะ ค่ะใช่ใช่เข้าใจใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าถามว่าคนเป็นโรคเนี่ยคือเขาก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดเจอคนรังเกียจอะไรเขาอีกโดยโดยที่ไม่มีความรู้ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเออกำลังใจถดถอยได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เข้าใจคนเจอนะคะเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักโรคนี้ดีพอก็อยากก็อยากให้ทุกคนรู้จักมากขึ้นว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อทุกๆปีจะมีวันที่เขาเรียกว่าวันโรควันโรคท้าวแสนปมอะค่ะเขาก็จะรวมตัวกันแล้วก็เพื่อไปพูดคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับคนเป็นโรคนี้แล้วก็มีแนวทางรักษาแก้รักษาดำเนินชีวิตยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือเขาทุกปีประมาณเดือนประมาณปลายเดือนพฤษภาคมอะค่ะ
เข้าใจพวกเราด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อ่าโอ้แต่ อืม อืมไม่เคยได้ยินวันนั้นเลยค่ะเขาไม่ได้ทำโฆษณาเลยเนาะ
วันโรคเท้าแสนปมอะเออ เขาไม่ทำโฆษณาเลยก็แบบมันจะเป็นคนเฉพาะกลุ่มเหมือนแบบรู้กันเองอะแล้วแบบในนั้นก็จะมีอยู่ประมาณแบบสามสี่ร้อยคนนะคะที่คนสำหรับคนที่เป็นโรคเนี้ยกับหรือว่าพ่อแม่ที่มีลูกเป็นโรคเนี้ยค่ะเขาก็จะพาลูกไปรวมตัวกันแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอ
โอ้แย่จังเลยเนาะ อ่า อ๋อแค่รวมตัวกันคุยกับคุณหมอเหรอคะน่าจะรวมตัวกันจัดงานอะไรสักงานให้มันมีแบบ
ใช่ จัดงาน
public ให้มัน
อืมแต่ว่าคือมันมันก็ลงในเพจอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเออไม่ได้รับการโปรโมทขนาดนั้น
อ่า มัน แต่มันรู้ในวงใน
ใช่รู้ในวงในเออวงนอกไม่ค่อยรู้
อยากให้วงนอกรู้ นิ้งอยากจะฝากถึงคนที่ฟังอยู่ด้วยนะคะคือไม่อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณอีฟก็ได้อาจจะเป็นคลิปอื่นๆที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเนี้ยถ้าการทุกๆการแชร์นิ้งว่ามันมีค่ามากๆเพราะมันจะทำให้คนรู้จักโรคนี้มากขึ้นและจะรู้ว่าโรคนี้มันไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ทั้งกับคนที่เป็นแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็น
ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถแบบว่าเหมือนอยู่ร่วมกันได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นสุดท้ายนะคะก่อนจะจากกันนิ้งอยากถามคุณอีฟว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูที่เป็นอาจจะเป็นกังวลเรื่องโรคนี้
อย่างที่บอกไปค่ะว่าอยากให้ทุกคนรู้จักโรคนี้กันมากขึ้นว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่ออะค่ะเวลาเจอคนเป็นโรคนี้ที่ไหนอะก็อย่าแสดงท่าทีรังเกียจเขาเพราะว่าคนเป็นโรคนี้ก็ขาดความมั่นใจอยู่แล้วค่ะก็ดีใจที่มีคนรู้จักโรคนี้กันมากขึ้นว่าเออมันไม่ใช่โรคติดต่อนะมันถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์อย่างเดียวค่ะแล้วก็คนที่เป็นโรคนี้ค่ะอยากให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างปกติไม่ต้องมองว่าเราเราไม่สวยหรือว่าเราขาดความมั่นมั่นใจอะค่ะเพราะว่าบางคนเป็นโรคนี้ก็คือยังสุขภาพแข็งแรงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนที่แม่อีฟเคยใช้มาเลยค่ะ
มันยังมีอีกตั้งหลายวิธีที่เราจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้นอกจากความสวยงามเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะก็สุขภาพดีดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมคะ ดีกว่าเนาะใช่ไหมคะโอเคยังไงวันนี้นิ้งก็ขอบคุณคุณอีฟมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็กำลังใจกับหลายๆคนที่กำลังจะเจอโรคนี้อยู่นะคะ
ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ